แม่ปลุกตั้งแต่ตี 5มาหาหอยค่ะ หอยอะไรมันจะขึ้นตั้งแต่ตี 5แล้วมันจะมองเห็นเหรอไปถึงก็คือคนเต็มหาดแล้วค่ะ เต็มแบบเต็มมากๆ บางคนก็คือส่องไฟฉายเลยค่ะและนี่ก็คือแก๊งแม่ที่นัดกันมาหาหอยแต่เช้าค่ะ ตอนนี้คนก็คือทยอยกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ และสาเหตุที่คนได้เยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าเช้าก่อนหอยเยอะมาก และบางคนก็หาได้เป็นกิโลเลยค่ะ ได้600 800บ้าง เช้านี้คนก็เลยมาหากันเต็มเลยค่ะ
แต่ก็เป็นธรรมดาค่ะ เพราะนานๆทีหอยท้ายเภาจะขึ้น
และกิโลกรัมละตั้ง600 บาท ใครจะอดใจไม่หาได้ล่ะคะ และด้วยความที่วันนี้คนเยอะมากกวางเลยรู้สึกว่าหอยมันน้อยไปเลยค่ะกวางเจอแต่หอยผีเสื้อ ตอนนี้ประมาณ7 โมงเช้ากวางรู้สึกว่าคนเยอะกว่าหอยค่ะ ไม่เห็นจะหาเจอกับเขาบ้างเลย หรือมัวแต่ง่วงอยู่ก็ไม่รู้ ไปเจอรูค่ะเขี่ยๆดูที่ไหนได้เป็นปู ปูบอกอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะนอน พยายามมองหาแม่ค่ะ แต่หาแม่ไม่เจอแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปขอดูของเขานะคะ ว่าเขาได้กี่ลูกนี่เขาได้เยอะแล้วว่าเขาบอกว่าเขามาตั้งแต่ตี 5บอกว่ายอมพักงานที่ทำอยู่ก่อนเลยค่ะยอมมาหาหอยก่อนป้าบอกหอยและพอมันหายากเอาหลักไก่ไปก่อน